ค่ะก็สวัสดีคุณครูนักเรียนต้นทางปลายทางทุกคนเลยนะคะก็วันนี้ เป็นชั่วโมงสุดท้ายของวิชาประวัติศาสตร์นะคะประวัติศาสตร์ซึ่ง เราก็อยู่กันมา นานพอสมควร1 ปี บางโรงเรียนก็1ภาคเรียนก็คุ้นเคยกันดีเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คิดว่านักเรียนของคุณครูคงจะพร้อมที่จะก้าวไปสู่การเป็นนักเรียนชั้นม.1 นะคะชยุทธพร้อมไหมเอ่ย พร้อมไหมคะอ้าวพร้อมนั่งตัวตรงๆทั้งคู่เลยเอาละ วันนี้อยากจะให้นักเรียนเนี่ยได้ลองทบทวนบทเรียน ของนักเรียนสักนิดหนึ่งเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์ อย่างที่ เราได้ทำการทดสอบโอเน็ตไปแล้วก็เห็นว่าวิชาสังคมศึกษาก็เป็นวิชาที่ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากจนเกินไปที่เราจะทำความเข้าใจ นะคะ ก็จะฝากเด็กๆไว้เรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของ กลุ่มประเทศอาเซียนนะคะที่เราเรียนกันในภาคเรียนที่1นะคะพอมาถึงช่วงการทดสอบโอเน็ตเด็กๆก็อาจจะลืมไปบ้าง ทีนี้ต่อไปนี้เราจะก้าวไปสู่ อะไรคะกลุ่มอะไรคะ กลุ่มอาเซียนเพราะฉะนั้นเด็กๆของครูก็ต้อง เรียนรู้หรือเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเทศกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้นะคะ ที่นักเรียนจะรู้ได้ก็คือจากการอ่านจากการดูและการฟังนั่นเอง เพราะนั้นเด็กๆต้องไปเพิ่มเติมสิ่งที่เรามีอยู่หรือที่คุณครูให้ไปนั้นไม่เพียงพอนะคะเด็กๆต้องเพิ่มเติมตรงนี้ทีนี้เราจะทบทวนกันสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจที่นักเรียนจะต้อง ศึกษาเพิ่มก็คือในเรื่องของ สมัยต่างๆในกรุงรัตนโกสินทร์นี่แหละก็คือเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลปัจจุบันเด็กๆต้องเข้าใจว่ารัชกาลที่1มีพระองค์มีลักษณะโดดเด่นอะไร มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่สำคัญใช่ไหมคะ ใช่ไหมรัชกาลที่2ก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยโดดเด่นในเรื่องอะไร ยุคทองแห่งวรรณกรรมหรือวรรณคดีใช่ไหม วรรณกรรมยุคทองแห่งวรรณกรรมใช่หรือเปล่า รัชกาลที่3 4ถึงจนถึงรัชกาลปัจจุบันและเหตุการณ์บ้านเมืองเนี่ยเรามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรบ้าง หรือเกิดเหตุการณ์อะไรครั้งใหญ่ๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไร นะเป็นอย่างไรก็เป็นเหมือนที่เป็นนี่แหละนะจะเป็นอย่างไรก็ไม่ทราบเหมือนกันทีนี้ มีหลายคนก็คือเกี่ยวกับเรื่องของแผนที่เกี่ยวกับกรุงเทพ วันนี้ก็เลยในการทบทวนวันนี้ก็เลยเอาแผนที่ที่ลักษณะเกี่ยวกับกรุงเทพมาให้เด็กๆดูนิดหนึ่งเอาลองไปดู อันนี้ก็คือภาพถ่ายที่เป็นกรุงเทพนะคะ ลักษณะ อย่างนี้เราต้องรู้ว่าเอ๊ะสีส้มๆแปลว่าอะไร สีน้ำตาลแปลว่าอะไรแต่ที่แน่ๆเนี่ยที่เป็นเส้นๆต้องเป็นถนนหรือเป็นคลองส่วนที่อยู่ตรงกลางเส้นใหญ่ๆก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา ใช่ไหมคะแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนข้างล่างก็เป็นปากอ่าวอันนี้คือภาพถ่ายทางดาวเทียมที่เราใช้ประโยชน์นะที่เราใช้ประโยชน์ในเรื่องของภาพถ่าย ถ้านักเรียนอันนี้คือภาพในปัจจุบัน เพราะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าหนาแน่นมาก แล้วก็มีข่าวอีกเรื่องหนึ่ง ในปัจจุบันเนี่ยกรุงเทพ จะทรุดแผ่นดินจะทรุดลงใช่ไหม ในอนาคต และอีกอย่างหนึ่ง ปีนี้น้ำจะท่วมเยอะแน่ นะใช่ไหมคะจากปีที่แล้วเยอะมากๆอีกเรื่องหนึ่ง เขตกรุงเทพมหานครเมืองหลวงมีอะไรคะ มีน้ำมัน ได้ข่าวไหม มีน้ำมันพบบ่อน้ำมัน เขตกรุงเทพ ได้ยินไหมคะ โอ้เขาจะขุดจะเจาะจนจะเอามาใช้ได้อยู่แล้วทราบหรือเปล่า ยังไม่ทราบเลยเป็นไปได้ไหมนักเรียนคิดว่ากรุงเทพจะมีน้ำมันได้ไหม ได้หรือไม่ได้ นักเรียนคิดว่ามีเหตุผลอะไรที่มีน้ำมันได้ ภูมิประเทศเป็นยังไง เป็นที่ลุ่มเป็นที่ลุ่มเป็นแหล่งสะสมของอะไรคะ ซากพืชซากสัตว์นะเป็นดินเป็นเขตแดนที่อุดมสมบูรณ์ถูกไหมเอ่ย เพราะนั้นเป็นไปได้ไหมที่จะมีน้ำมัน เป็นไปได้ที่จะมีน้ำมันจะมากจะน้อยขนาดไหนทีนี้ตอนนี้เขากำลังสำรวจว่าถ้าเราขุดเจาะลงไปแล้วเนี่ยน้ำมันที่ได้จะเพียงพอหรือจะสมดุลกันไหมกับธรรมชาติที่เราจะเสีย ก็ต้องระวังผลดีกับผลไม่ดีต้องเอามาเปรียบเทียบกัน นะคะเหมือนเราจะทำอะไรอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ๆอย่างเช่นการสร้างเขื่อนการที่เราจะสร้างฟลัดเวย์ แบบธรรมชาติแบบสร้างขึ้นเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบอะไรเกิดขึ้น นะนักเรียนพอได้ยินข่าวเรื่องนี้บ้างไหม ไม่เคยได้ยินอ้าวได้ยินบ้างนะ เอาทีนี้ น้ำที่ท่วม อันนี้กลับย้อนกลับไปถึงแผนที่ดั้งเดิม ที่เราเขียนแผนผังกันอย่างคร่าวๆที่นักเรียนส่งคุณครูมาบางส่วน นะว่าแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ตรงไหนอันนี้นะกลับไปศึกษาดู เพราะฉะนั้นนะตอนนี้มีปัญหาอีกเรื่องหนึ่ง ที่มันเกี่ยวกับแผนที่นี้ แนวทางการแก้ปัญหาน้ำท่วม ดูข่าวไหมคะ ดูข่าวไหม ดูข่าว เนื่องจากแผนที่เมื่อกี้นี้แหล่งน้ำน่ะแหล่งใหญ่เส้นเลือดหล่อเลี้ยงเราเนี่ยก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งมีน้ำท่วม น้ำจะต้องไหลมารวมกันอยู่ตรงนั้นจากภาคเหนือลงสู่ตอนกลางของประเทศถูกไหมคะ จากคราวที่แล้วน้ำท่วมใหญ่ปัญหาเกิดขึ้นเราจะทำอะไรกับผังเมืองบ้าง นะทำให้น้ำเนี่ยสามารถผ่านแล้วก็ลงทะเลไปอย่างรวดเร็ว วิธีการแก้ปัญหาก็คืออะไรคะ รัฐบาลแก้ไขปัญหาโดยวิธีไหน ฮะ โดยวิธีไหนสร้างแก้มลิงแก้มลิงคืออะไร หาแหล่งเก็บน้ำทำอะไรอีก ฮะสร้างเขื่อน กักเก็บน้ำแล้วก็ ระบายน้ำ ด้านบนตอนกลางตอนบนของประเทศมีแม่น้ำปิงวังยมน่านด้านบนให้ทำไมคะแก้ปัญหาโดยการสร้างเขื่อนนะส่วนตอนกลางให้ทำอะไรคะ แก้มลิงแก้มลิงส่วนตอนท้ายของน้ำคือตรงกรุงเทพเมื่อกี้นี้จะให้น้ำออกสู่ธรรมชาติสองฝั่งทั้งตะวันตกและฝั่งตะวันออกนะอันนี้คือการแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เกี่ยวข้องกับลักษณะของแผนที่หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน ทีนี้ถ้าเกิดนักเรียนไปเรียนต่อม.1 จะอยู่โรงเรียนวังไกลกังวลหรือโรงเรียนอื่นก็ตามก็อาจจะมีการ ถามด้วยว่าข่าวปัจจุบันเนี่ยเป็นอะไรบ้างเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยอยากจะให้นักเรียนเนี่ยได้ลองไปดูว่ามันจริงเท็จแค่ไหนมีข้อมูลมากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงการแก้ไข รัฐธรรมนูญ นะการแก้ไขรัฐธรรมนูญฝากไปด้วยนะว่าเป็นอย่างไรบ้างอ้าวทีนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำย้อนอดีต ตรงนี้ให้เขียนไว้ในกระดาษ